สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล เราพบกันทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อก้าวไปสู่ความสมบูรณ์ในพระคริสต์นะคะ ซึ่งเราเรียนไปแล้ว2หัวข้อด้วยกัน ตอนนี้เรามาถึงหัวข้อที่3ก็คือเกี่ยวกับความโปรดปราน ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกัน ขอพระเจ้าทรงนำนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ขอพระองค์ที่จะทรงนำเราทั้งหลายที่จะเข้าใจถึงความจริง และน้ำพระทัยของพระองค์ที่ซ่อนอยู่ในถ้อยคำของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดชำระจิตใจความคิดของเราในเวลานี้ที่จะไม่มีการหลอกลวงใดๆซ่อนอยู่ แต่เราจะเข้าสู่ความจริงแห่งพระวจนะของพระองค์ ด้วยการทรงนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เมื่อพูดถึงความโปรดปราน หรือจะพูดง่ายๆก็คือคนโปรดนั่นเองนะคะ ความโปรดปรานของพระเจ้าหรือเราจะเป็นคนโปรดของพระเจ้าได้อย่างไร จริงๆแล้วมีคริสเตียนเป็นจำนวนมากที่ไม่ค่อยคิดถึงเรื่องนี้นะ เราพอใจและอิ่มใจที่พระเจ้าทรงรักเราก็พอแล้วแค่นั้นน่ะ แต่จริงๆแล้วชีวิตคริสเตียนเราควรจะก้าวไปถึงเราควรจะรักพระเจ้าด้วยและควรจะรักอย่างสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิด และเมื่อเรารักพระเจ้ามันก็จะนำไปสู่การเชื่อฟัง และการเชื่อฟังอย่างสูงสุดก็นำไปสู่ความโปรดปรานของพระเจ้า เป็นที่รักพิเศษของพระเจ้านั่นเอง แล้วพระพรนานับประการก็จะตามมา ไม่แปลกใจนะคะ มีคริสเตียนเป็นจำนวนมากที่ไม่ได้รับพระพรตามที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ อาจจะเป็นได้ที่เราไม่เข้าใจความจริงในเรื่องนี้นะคะ เราดูในพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 12 ข้อ 2 ได้กล่าวไว้ว่า คนดีเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า แต่คนที่คิดการชั่วร้าย พระองค์ทรงลงโทษ ดิฉันเป็นคนที่ชอบพระวจนะของพระเจ้าทั้ง 66 เล่ม ช่วงเวลานี้ดิฉันมีโอกาสเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมเลวีนิติ รู้สึกทึ่งต่อพระลักษณะของพระเจ้าที่เป็นผู้ที่เจ้าระเบียบนะเคร่งครัด และก็เนียบทุกด้านเลย นั่นคือพระเจ้าของเรา แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจในคัมภีร์เดิม เราก็จะมีความรู้พระเจ้าเป็นความรักเป็นความรักเป็นความรัก แต่แท้ที่จริงพระเจ้ามีพระลักษณะ อีกด้านหนึ่งที่เราควรจะรู้นะคะพระองค์ทรงยุติธรรมและเที่ยงธรรมพระองค์ทรงรังเกียจบาปแล้วเมื่อมนุษย์ทำบาปแล้วพระเจ้ารักเขาก็จริงแต่การลงโทษก็มาถึงนะคะ วันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องการลงโทษนะคะหรือพระพิโรธของพระเจ้าแต่เราจะมาพูดในด้านบวกก็คือ ความโปรดปรานของพระเจ้า เมื่อพูดถึงความโปรดปรานหรือคนโปรดของพระเจ้า จริงๆแล้วเราทุกคนนะต้องการเป็นคนโปรด ถ้าเราเป็นลูกน้องเราก็อยากจะเป็นคนโปรดของเจ้านายถ้าเราเกิดมาในครอบครัวที่มีพี่น้องหลายคนเราก็อยากจะเป็นคนโปรดของคุณพ่อคุณแม่ ความโปรดปรานหรือการเป็นที่จะเป็นคนโปรดนั้น ควรจะได้มาอย่างถูกต้องเราจะเห็นมีคำพูดในสังคมไทยอยู่เสมอว่ามีการพูดภาษาพื้นบ้านเราก็คือ เลียแข้งเลียขานั่นก็หมายความว่าอะไรประจบประแจงเพื่อจะได้เป็นคนโปรดนั่นไม่ใช่วิธีการที่จะเป็น ลูกที่โปรดปรานของพระเจ้าหรือคนโปรดของพระเจ้าไม่ใช่วิธีนั้นนะคะเรามาดูด้วยกันก่อนที่เราจะไปถึงว่าเราจะเป็นคนโปรดปรานของพระเจ้าได้อย่างไรเรามาดูเกี่ยวกับความหมายก่อนนะคะ ความหมายคำว่าโปรดปรานภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า favor ความโปรดปรานไม่ใช่ความรักนะคะแต่ มีความรักเป็นรากฐาน ความรักนั้นพระเจ้ามีให้ทุกคนอยู่แล้ว และเราทุกคนมีเท่ากันอันนี้จำไว้ให้ดีนะคะ แต่ความโปรดปรานของพระเจ้านั้นมีให้ทุกคนก็จริง แต่ไม่ใช่ทุกคนมีและก็น้อยคนมากที่จะมี เรามาเข้าใจความหมายของคำคำนี้ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นภาษาฮิบรูหรือภาษากรีกนะคะส่วนมากก็จะใช้ความหมายคำว่า ความโปรดปรานนี้ใช้คำเดียวกันในภาษาฮิบรูภาษากรีกก็คือ grace หรือพระคุณนั่นเอง พระคุณเป็นของประทานจากพระเจ้าที่มาถึงเราทั้งหลายที่เป็นคนบาปที่ไม่สมควรจะได้รับ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานภาพไหน เราได้รับเท่าเทียมกันไม่ขึ้นกับคุณงามความดีของเราไม่ใช่เพราะเราเป็นหรือเราทำเช่นความรอดนะคะซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อ8ข้อ9ที่ได้กล่าวไว้ว่าความรอดนั้นไม่ได้มาเพราะ การกระทำของเรา ไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้เราทำบุญมาเยอะ เราเป็นคนดีนะคะ เราไม่เคยทำกรรมชั่วที่ร้ายแรง เราจึงได้รับความรอดไม่ใช่ ไม่ว่าก่อนหน้านี้เราจะเป็นคนเช่นไรนั้นไม่สำคัญ แต่เมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้าเปิดใจต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เรารับความรอด เท่ากันนะคะ หรือในอีกทำนองหนึ่งไม่เพียงแต่เป็นความรอดเท่านั้น พระคุณก็ยังหมายถึงเป็นความช่วยเหลือซึ่งมาถึงเรา เช่นการทรงรักษาโรคต่างๆ การช่วยเหลือในยามวิกฤต การตอบคำอธิษฐานหลายหลายครั้ง ที่มาถึงเรานั้น ซึ่งอยู่ในสภาวะที่เราไม่สมควรได้รับ ใช่ไหมคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราผิดพลาดด้วยซ้ำไป แต่ในเวลาเช่นนั้นเมื่อเราร้องทูลขอความช่วยเหลือของพระเจ้า พระเจ้าทรงตอบเสมอ ยกตัวอย่าง โยนาใช่ไหมคะ ไม่เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าใช้ไป เมืองนีนาเวแต่ไปอีกที่หนึ่ง เมืองทาราซิสไปตรงกันข้ามเลย ไม่เชื่อฟัง พระเจ้าจึงจัดการให้เกิดพายุ ขึ้นเกือบตายนะ แต่พระเจ้าก็ทรงเมตตาให้ปลาตัวหนึ่งมากลืนเขาไว้ แต่เมื่อเขาอยู่ในท้องปลาเขาสำนึกผิด เขาไม่ต้องตายเป็นอาหารปลา เมื่อเขาสำนึกผิดสารภาพ พระเจ้าให้โอกาสให้ปลานั้นสำรอก ให้เขามีชีวิตอยู่ต่อเพื่อจะ รับใช้พระเจ้าและทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าให้สำเร็จ ระวังนะคะ ถ้าไม่สำนึกผิดกลับใจมาตายในท้องปลานะคะ และยกตัวอย่างกษัตริย์มนัสเส ตอนดิฉันเรียนพระคัมภีร์เขาตั้งชื่อ กษัตริย์มนัสเสนี้เป็นกษัตริย์ที่ชั่วที่สุด <laughs> หรือพูดง่ายๆนะชั่วบริสุทธิ์เลย เพราะว่ากษัตริย์มนัสเสกระทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับพระบัญญัติของพระเจ้า เขาทำทุกอย่าง ในสิ่งที่พระเจ้าห้าม เช่นพระเจ้าห้ามไม่ให้เอาลูกไปบูชายัญ เขาก็เอาลูกของเขาเองฆ่าบูชายัญกับรูปเคารพ และยังส่งเสริมให้ประชาชนอิสราเอลกราบไหว้รูปเคารพ เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ เป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้าพระพิโรธมาก พระเจ้าลงโทษเขา เขาจึงถูกจับไปเป็นเฉลยนะ ถูกควักลูกตาออกนะคะ อย่างทุกข์ทรมานในแผ่นดินของคนต่างชาติ แต่เมื่อเขาสำนึกผิด กลับใจใหม่สารภาพ พระเจ้าให้อภัยและให้เขาได้กลับมาสู่แผ่นดินอิสราเอลอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่มาถึงเราทั้งหลายอย่างไม่สมควร ถ้าเราจะดูในพระธรรมสดุดีบทที่107นะ แทบจะทั้งบทเลยที่ได้บรรยายถึงสถานการณ์ไว้อย่างดีเยี่ยมเลยถึงท่าทีของมนุษย์เราที่บางครั้งดำเนินชีวิต ก็ไม่ได้ใส่ใจในพระเจ้าเลย แต่เมื่อเจอวิกฤตทีไรร้องทูลพระเจ้าเหมือนบทเพลงที่เขาร้องกันนั่นแหละที่บอกว่า ยามมีทุกข์มักเรียกหาพระเจ้า ยามสบายสบายมักลืมพระองค์ แต่ถึงกระนั้นพระองค์ช่วยไหมคะ ก็ช่วยเหมือนเดิม นี่คือ พระคุณของพระเจ้านะคะ แต่ คำว่าโปรดปรานนั้นต่างจาก คำว่าพระคุณตรงนี้นะคะ เป็นพระคุณอีกแบบหนึ่ง ก่อนสิ่งใดให้เรามาดูพระวจนะของพระเจ้าที่ได้กล่าวถึงคำว่าโปรดปรานหรือพระคุณที่ได้กล่าวไว้ในตอนนี้ว่ามีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ซึ่งต่างกันกับพระคุณที่มาถึงเราอย่างไม่สมควรที่เราจะได้รับเลย แต่เราก็ได้รับไม่ว่าจะเป็นความรอดหรือความช่วยเหลือหรือการตอบคำอธิษฐานในสถานการณ์วิกฤตนะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าสุภาษิตบทที่ 8 ข้อ 35 ได้กล่าวไว้ว่า เพราะผู้ใดที่พบเราก็พบชีวิต และได้รับความพอพระทัยจากพระเจ้า ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้ใช้คำว่าโปรดปรานนั้น เป็นคำว่า พอพระทัยนะ พระเจ้าพอใจ ปฐมกาลบทที่ 12 ข้อ 16 ได้กล่าวไว้ว่า ฝ่ายฟาโรห์ก็โปรดปรานอับราฮัมมาก เพราะเห็นแก่นางนั้น อับราฮัมก็ได้แกะ วัวลาทาสทาสีลาตัวเมีย และอูฐจำนวนมาก กษัตริย์ฟาโรห์รู้สึกโปรดปราน ต่ออับราฮัม อย่างมาก เลยปฏิบัติต่อเขาอย่างดี และก็ให้ทรัพย์สิ่งของเยอะแยะกับเขา เอสเธอร์บทที่ 2 ข้อ 9 หญิงนั้นเป็นที่พอใจเขา และเธอก็เป็นที่โปรดปรานแก่เขา เขาจึงรีบจัดหาเครื่องประเทืองผิว และส่วนอาหารของเธอให้เธอ พร้อมกับสาวใช้ที่คัดเลือกแล้ว7 คนจากราชสำนัก แล้วก็เลื่อนเธอและสาวใช้ของเธอขึ้นไปยังสถานที่ที่ดีที่สุด ในฮาเร็ม เอสเธอร์เป็นที่โปรดปรานต่อคนที่ดูแลเขา เขาจึงได้สิ่งที่ดีที่สุด คนเหล่านั้นรู้สึกเอ็นดูและก็พอใจเขาในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวไว้นะคะ เลวีนิติบทที่1ข้อ4จะเป็นที่โปรดปรานหรือพระเจ้าจะทรงยอมรับฉะนั้นการเป็นที่โปรดปรานก็หมายว่าพระเจ้าทรงยอมรับ มัทธิวบทที่12ข้อ18ผู้ซึ่งเราโปรดปรานคือหมายความว่าผู้ที่เรารักและชื่นชม ฉะนั้นความโปรดปรานหมายความว่าอะไรคะ ความโปรดปรานก็ดูตัวอย่าง พระเยซูที่พระเจ้าทรงใช้ถ้อยคำนี้กับพระเยซูว่าอย่างไร มัทธิวบทที่3ข้อ17ได้กล่าวไว้ว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราเราชอบใจท่านมาก หรืออีกฉบับหนึ่งได้กล่าวไว้ว่านี่เป็นลูกของเรา ผู้ซึ่งเรารักพอใจเขายิ่งนัก พูดง่ายๆก็คือ การที่เราจะเป็นที่โปรดปรานสำหรับพระเจ้าก็คือเราทำให้พระเจ้าพอใจ หรือพระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของเรา ด้วยเหตุนี้เราเข้าใจหรือยังคะว่าทำไมคริสเตียนจึงต้องพยายามทุกวิถีทางที่จะทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า เมื่อเราทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า พระเจ้าพอใจ และเมื่อพระเจ้าพอใจอะไรเกิดขึ้น อย่าว่าแต่พระเจ้าเลยแม้แต่มนุษย์ ถ้าเราเป็นลูก ที่ทำให้พ่อแม่ชื่นใจ พอใจและมีความสุข อะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราคะ สิ่งดีทุกอย่างที่พ่อแม่มี เขาก็จะนำมาให้เรา พูดง่ายๆถ้าเราเป็นที่โปรดปรานของใคร สิ่งดี ที่คนนั้นมี เขาจะนำมาสู่ชีวิตของเรา หรือเขามีแต่อยากจะให้ชีวิตของเราได้รับสิ่งดีและก็ดีขึ้น น้ำพระทัยพระเจ้านั้นดียอดเยี่ยมสำหรับเราทั้งหลายที่เชื่อทุกคน พระองค์มีพระประสงค์ที่ดีเลิศ ในพระธรรมเยเรมีได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าแผนการของพระองค์ในชีวิตของเรา ไม่ใช่เพื่อความทุกข์ แต่เพื่ออนาคต เพื่อความหวังใจในชีวิตของเรา คริสเตียนที่ฉลาด ควรจะเรียนรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า ว่าทำอย่างไรพระเจ้าจึงจะพอใจ ทำอย่างไรจึงจะทำให้พระองค์ชื่นใจ เช่นเดียวกันเมื่อเรามีเจ้านาย ถ้าเราอยากจะให้เจ้านายรักเราและโปรดปรานเรา เราก็ต้องรู้ใจเขาว่าเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไร นะ บางคนรู้ว่าเจ้านายชอบอะไรก็ซื้อสิ่งนั้นมาฝาก รู้ว่าเจ้านายชอบให้เราทำอะไร เขาก็จะทำสิ่งนั้น เช่นเดียวกัน เราในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้า ถ้าเราอยากเป็นที่โปรดปราน อยากจะเป็นลูกคนโปรดของพระเจ้า เราต้องเรียนรู้จากน้ำพระทัยของพระองค์ และทำในสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัยและชอบ การที่เราจะรู้จักน้ำพระทัยของพระองค์ได้นั้น ในพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อ 2 ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจน เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเราในโลกนี้ คือเราต้องดำเนินชีวิตผิดแผกจากคนในโลกนี้ ไม่เอาอย่างไม่ทำตามเขา แต่เรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าแล้วทำตาม แม้ในพระวจนะของพระเจ้าที่บอกให้เราทำจะขัดแย้งกับกระแสของโลก เราก็ยินดีที่จะทำตามและยืนหยัด และนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตของคนที่จะเป็นที่โปรดปรานสำหรับพระเจ้า คุณต้องการที่จะเป็นที่โปรดปรานในสายตาของมนุษย์ หรือในสายพระเนตรของพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ